มีไหมครับ
นี่ครับ
มีไหมครับโจทย์ข้อปัจจุบันนะครับคือ
กิจกรรม ตอนนี้กำลังทำกิจกรรมอยู่นะครับ
creator ที่ มีพี่น้องนะครับทำไมเรามี creator จะกระจายเป็นสองกลุ่มหน้าห้องกับหลังห้องครับ
นี่ครับความสนุก
ถ้าเรารวมกันเป็นกลุ่มเดียวเราจะหากันง่ายขึ้นนะ หรือว่าหรือว่าเราอยากจะเดินทางแก๊งหน้าห้องกับแก๊งหลังห้องเลย ไม่เป็นไรนะครับ จะแก๊งยังไงก็ได้นะครับผม ขอให้หา creator เจอนะครับ อันนี้บิงโกอ๋อไม่ใช่ say hi สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็น เป็นกิจกรรมบิงโกของ
สวัสดีนะครับผม เอาละ
YouTube สิบปีประเทศไทยนะครับ
มา โจทย์ข้อต่อไปเห็นคนเริ่มนิ่งแล้วแปลว่าเริ่มประกาศได้แล้วนะครับ อันนี้เดือดดาลกันแน่นอนนะครับ หา creator ที่เคยไปเที่ยวมาแล้วมากกว่า สิบ ประเทศครับผม ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเป็น Travel Creator นะครับ คุณจะเจอเขาเร็วมากนะครับ ลองหากันดูนะครับผม อันนี้ผมบอกเลยว่าหายากแน่นอนนะครับผม หรือถ้าคุณเป็น Travel Creator นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะฮอตฮิตมากในช่วงนี้นะครับผม มีไหมครับ มีไหมครับ creator ที่เคยเดินทางมาแล้วมากกว่า สิบ ประเทศนะครับ ตอนนี้มีใครใกล้บิงโกหรือยัง
อ๋อ
มีใครขาดหนึ่งช่องไหมมีใครขาดหนึ่งช่องไหม
เกินเกินไปมาแล้วสิบประเทศ
ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย นี่มันกี่ข้อมาแล้วเนี่ยนี่มัน
เกินเกินเกิน
ห้าข้อแล้ว
มีไหมช่างรู้คู่บ้าน
ยังไม่มีเหรอครับยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อไหนอ่ะ
ลองหาดู creator ที่เคยไปเที่ยวมาแล้วมากกว่า
เดี๋ยวกัน
สิบ ประเทศนะครับ ผมเห็นคนกระจุกกันอยู่ สอง กลุ่มใหญ่ ๆ อันนี้แปลว่าน่าจะเจอตัวกันแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
เกินเกิน เดี๋ยวต้องเซ็นตรงไหนนะ
ถ้ายังไม่เจอก็ลองหาดูนะครับ
อ๋อ โอเค
เกิน สิบ ประเทศนะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้หมดเลยนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ขึ้นไปได้หมด
ปุ๊บ
ไม่ต้องเลี่ยนะครับ ขอให้เป็นต่างประเทศก็พอนะครับ
ฮะ
เราจะได้เคยพบกันกับ
เกินเกินไปมาแล้ว
creator ที่เดินทาง
ไหนอ่ะ
นอกประเทศนะครับผม
อ๋อ
โอเค โจทย์ยากๆผ่านไปเยอะแล้ว เราให้คะแนนฟรีกันบ้างดีกว่านะครับผม หา creator ที่ติดการดื่มกาแฟครับผม ใครชอบดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจนะครับ
โอ้นี่หมดสิทธิ์เลย
หากันได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่ากาแฟและคาเฟอีนเป็นหนึ่งในเชื้อเพลิงสำคัญสำหรับ creator economy ในประเทศไทยนะครับผมและทั่วโลกเลยนะครับผม
เมื่อกี้ ลงไปข้างล่างมา อ๋อผมก็ไม่
ดังนั้นข้อนี้นะครับหากันง่ายแน่นอน
กาแฟไหมกาแฟกาแฟ นี่กิน
ไหนมียังมียังใครใครใกล้บิงโกยังครับ ยกมือยกมือมีไหมมีใครใกล้บิงโก
มันต้องใส่หมดต้อง
ไม่มีเลย
หมายถึงว่าต้องกรอกให้หมดนี่เหรอ
โอ้โจทย์เรานี่มาแรงมาก ไม่มีเลยนะครับ
เหรอ
ที่มันใกล้บิงโก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
มาเซ็นชื่อเซ็นชื่อเซ็นชื่อนะครับ
อ้าว
ใครที่ติดกาแฟนะครับ ให้คนนั้นเซ็นให้ได้เลยนะครับ ผมไปหาคนที่เป็นคนที่การติดการดื่มกาแฟนะครับผม
นี่นะครับตอนนี้กิจกรรมของ YouTube นะครับ
มาเลยมาเลย โอเค เราจะเนื่องจากยังไม่มีใครนะครับที่ใกล้ได้นะครับ เราจะแจกคะแนนฟรีนะครับ ก็คือหา creator ที่มีสัตว์เลี้ยงครับ ใครมีสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมว
อ้าวมีมี
น้องกระต่ายน้องงู
มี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 
น้องนก น้องอะไรก็ได้นะครับผมน้องจระเข้ก็ได้นะครับ
ไหนใครมีสัตว์เลี้ยง
ผมสามารถไปเซ็นชื่อให้เพื่อนได้เลยนะครับ มาเลยนะฮะโจทย์ง่าย ๆ มีนะครับ ผมเราไม่ได้มีแต่ข้อที่
ไหนอะ
ยากๆนะครับ มีไหมผ่านไปกี่ข้อแล้ว เราต้องมีแล้วแหละ
อ๋อมี
คนที่ใกล้บิงโกนะครับ มันต้องมีบ้างแล้วนะครับ
อยู่ช่องไหนอะช่องไหนสัตว์เลี้ยงอ๋อ
มาเลยมาเลยนะครับ สร้าง contact นะครับ รู้จักกันเยอะๆนะครับ จะได้มีความเรียกว่าอะไรคุ้นชินซึ่งกันและกันนะครับ
ไหน
แล้วก็ในอนาคตเผื่อเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อน creator ของเรานะครับผม เอาล่ะ เมื่อกี้ผมเห็นมีมีแขกที่ผมไม่ expect จะเจอในงานนี้นะครับอยู่หนึ่งคนนะครับและโจทย์ข้อนี้ก็เหมาะกับเขามากเช่นกันนะครับ
กันได้ยัง มีสัตว์เลี้ยงมีไงช่างรู้คู่บ้านมี ไหนอะ
โจทย์ข้อต่อไปก็คือหา
ฮะ
creator ที่เคยอัปโหลดวิดีโอบน YouTube ครั้งแรกก่อนปีสองพันสิบห้า
อ๋อ เราเขียนช่องเราไม่ได้นะ
ครับผม
อ๋อจริงเหรอ
ต้องมีแล้วนะครับผมเห็นมีคนหนึ่งนะครับผม
อะไรนะ
โอ้โหฮอตฮิตแน่นอนนะครับมาเลยครับ
อะไรนะ
ใครเคยลงคอนเทนต์ก่อนปี สองพันสิบห้า แสดงตัวครับผมจะมีคนวิ่งไปหาคุณนะครับ
อ๋อมีดิ
แล้วก็ขอลายเซ็นของคุณอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
ผมลงตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ด ไหน
ผมผมเริ่มเห็นคนจับกลุ่มกันเยอะมากแล้วนะครับ
ลงปีสองพันสิบเอ็ด
มาเลยมาเลย
ไหน ลงมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ด <laughs> ขอบคุณครับ
มียังมียังมีใครใกล้ได้ยังมีใครใกล้ได้ยัง มียังมียัง กระจายมากมีคนบอกว่ากระจายมาก
ช่างรู้คู่บ้าน เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวเติมให้ก่อน
อ่ะไม่เป็นไรถ้ากระจายมากดังนั้น เราจะยิงให้มันเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นไปอีกนะครับ
ปั๊บ ขอบคุณครับ
เราจะได้หาคนที่ได้บิงโกก่อนใครเพื่อนนะครับ
มา สองพันสิบเอ็ด
เกมนี้ดวงไม่พอนะครับ
<laughs> นี่ไหนอะ
ต้องเร็วด้วยนะครับหา
ปุ๊บไอไอ
creator ที่แพ้อาหารทะเลครับ
วางวางนะ
ใครแพ้อาหารทะเล แพ้กุ้งแพ้ปลาแพ้ปูแพ้หอยแพ้อะไรมาเลยครับผมมาเลยมาเลยเซ็นชื่อเลยนะครับผมใครแพ้อาหารทะเลนะครับ
อ่าแพ้อาหารทะเล
เอาจริงๆน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีใครบิงโกเลยเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลว่ามันจะบิงโกพร้อมกันใช่ไหม
ปุ๊บหาได้แล้วขอบคุณครับ
ถ้าบิงโกพร้อมกันนะครับ ใครขึ้นเวทีสิบคนแรกก่อนนะครับ ได้ แต่ตอนขึ้นเวทีย้ำว่าค่อยๆขึ้นนะครับ บันไดมันไม่เท่ากันนะครับ อย่าบาดเจ็บในงานนี้นะครับ พวกผมจะมีงานที่เยอะขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับ ใครได้บิงโกนะครับ ไปเจอกันบนเวทีนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ บันไดไม่เท่ากันนะครับ แปดนาที
ไม่แพ้
เก้า นาทีผ่านไปยังไม่มีบิงโก สุดยอดจริงๆ พรุ่งนี้มีใครเข้าโปรแกรม Creator to Creator ครับ แสดงตัวครับ นี่คือโจทย์ข้อต่อไป
ไม่มี
เข้าร่วมโปรแกรม Creator to Creator ถ้าใครไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ มันคือโปรแกรมพิเศษที่เราจะจับคู่ Creator ให้ collab งานกันนั่นเองนะครับผมมีไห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 มมีนะครับมีมีมี
อ๋อ ไหนเมื่อกี้เข้า พรุ่งนี้เข้าใช่ไหมเข้าเข้านี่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 
มีใครใกล้แล้วบ้างครับ ใครเหลือช่องหนึ่ง มี มีแล้วคนอุ้ยมีเต็มเลย เอ้าทีนี้เริ่มขยับมาหน้าเวทีกันเรื่อยๆแล้ว
ขอบคุณครับ
แม่ พวกคุณนี่แผนสูงจริงๆ บิงโกเรียงกันครับห้าแถวครับ สี่ไม่ได้ครับต้องห้าแถวนะครับ เรียงตั้งนอนทะแยงได้หมดเลยนะครับ บ้านอยู่นอกกรุงเทพครับใครบ้านอยู่นอกกรุงเทพครับพวกคุณคือ เอ็ม วี พี ของงานนะครับ ขอบคุณที่เดินทางมาร่วมกันนะครับ ในงานนี้นะครับผมผมดีใจมากนะครับ ได้ยินเรื่องนี้ทีไรผมก็รู้สึกว่าครีเอเตอร์ของเรานะครับทุ่มสุดตัวนะครับ แล้วพวกเราเองในฐานะแพลตฟอร์มนะครับ ก็ต้องการที่จะทุ่มสุดตัวให้กับครีเอเตอร์ทุกท่านเช่นกันนะครับผม